Toyota Hilux Vigo นะครับคันนี้ติดตัวชุดลากนะครับผมไปดูอุปกรณ์นะครับ ตัวอุปกรณ์ก็จะมีหัวบอลขนาด 50 มิลนะครับ เป็นหัวบอลขนาดมาตรฐานนะครับผม ตัวนี้นะครับใส่เข้ามาในกระบอก retriever นะครับ จะมีตัว pinch lock อยู่ตัวนี้นะครับผมล็อกไม่ให้หัวบอลหลุดเวลาเราลากนะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างนะครับ จะมีตัวน็อตตามนะครับน็อตตามจะทำหน้าที่ดันตัวหัวบอลไม่ให้คลอนเวลาเราลากหรือบรรทุกของนะครับผม ส่วนตัวต่อไปจะเป็นปลั๊กไฟนะครับผม ปลั๊กไฟตัวนี้เป็นปลั๊กไฟขนาด 7 pin นะครับ เชื่อมต่อสัญญาณไฟเบรก ไฟหรี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟพามานะครับ ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับผม ตัวอุปกรณ์จะเป็นงานตรงรุ่นนะครับผม ไม่ต้องดัดแปลง ไม่ต้องตัดตัวรถ ไม่ต้องเจาะนะครับผม จะยึดกับตัวแชสซีนะครับ ตัวนี้นะครับผม ยางอะไหล่สามารถถอดเข้าถอดออกได้ตามปกตินะครับผม ตัวปลั๊กไฟใช้เป็นการหนีบปลั๊กนะครับผม ไม่ได้ตัดต่อสายไฟตัวรถนะครับ สำหรับ Toyota Vigo นะครับคันนี้ติดตัวชุดลากเรือนะครับผม